ก็เลยสนิทนะครับมาให้ทันครับสั่งให้แก้ตัวครับเลยได้กลับมาวิ่งครับผม 206อ้าวมาครับสุเมธครับมาออโต้สวิตครับมาครับเป็น206นะครับทุกคนขยับรถด้วยนะครับ มาดูครับธนพล
พี่เบสขับนะครับ เบสเทอร์โบยำ แข่ง circuit เสร็จก็มาต่อรถ drag ต่อเลย เดี๋ยว burn ใหม่อีกรอบนึงนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้ไปเคลียร์ track แตกเทอร์โบขาด ของคันก่อนหน้านี้ 1.6 ครับออก short ไปหน่อยครับ 1.600
บอกเอาไว้ครับ
10.490 ครับ
นะครับมาครับ